สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้มาอัปเกรดฝาท้ายเดิมให้เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดออโต้ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ รีโมทเดิมสามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ สั่งปิดฝาท้ายที่รีโมทเดิมเพียงแค่กดปุ่มฝาท้ายจะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ สวิตช์ด้านท้ายสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ สั่งปิดจากสวิตช์ด้านท้าย เพิ่มความหรูหราด้วยระบบ Kick Sensor เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ใช้เท้าเตะปิดนะครับ ด้านหน้าจะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สั่งปิดจากสวิตช์ด้านหน้า ปลอดภัยด้วยระบบ safety ป้องกันการหนีบนะครับ ถ้ามีคนยืนขวางฝาท้ายปิดมาสัมผัสเราก็จะหยุดทำงานทันทีและดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งให้ถึงที่ สินค้าทุกชุดรับประกันหนึ่งปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ